สวัสดีครับเจ้าหนุ่มครับวันพุธที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ สิบเก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเราดูภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับ วันนี้เรามีอีเวนต์สำคัญตอนช่วงประมาณ สามทุ่มไปแล้วนะ นะครับ มีตัวเลขสำคัญมาจากสกุล อ่า USD นะ นะครับ USD ก็จะมีตอน สามทุ่มนะครับ เป็นตัวเลขของ การขายบ้านมือสองนะ Existing Home Sales นะครับ ช่วงเวลาเดียวกันอาจจะมีตัวเลขอ้อมๆนะครับ มาจาก Consumer Confidence นะของยูโรนะครับ แล้วก็ ประธาน อี ซี บี มาพูดนโยบายทางการเงินของเขานะครับ นะครับ อันนี้อาจจะกินเวลาหลายนาทีนะ เดี๋ยวค่อยๆตามดูไป นะครับ แล้วก็ถ้ามองย้อนไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เทรดดอลลาร์แคนาดา เทียบกับดอลลาร์สหรัฐนี่นะ อันนี้แหละจะมีผลโดยตรงนะ แต่ถ้าเราเทรด XAU เทียบกับ USD อาจจะมีผลอ้อมๆนะครับ ในกรณีที่ตัวเลข มันเป็นบวกกับยูโรมากๆ หรือลบมากๆ หรือว่าเป็นลบกับดอลลาร์ แคนาดามากๆ หรือเป็นบวกมากๆนะครับ หมายความว่ามัน impact มากๆ มันอาจจะมีผลกดดันเข้าไปใน USD ได้บ้างนะครับ แล้วก็ค่อยมีผลเข้ามาในอ้อมๆมา XAU นะครับ เดี๋ยวถ้าตัวเลขไหนมีเรื่องสำคัญอัปเดตไปทีละช่วงนะ แต่ถ้าผมข้ามค่าไหนไปแสดงว่ามันอาจจะไม่ไม่มีนัยสำคัญนะ แต่ว่าค่าสำหรับค่าที่มีนัยสำคัญจริงๆ น่าจะเป็นค่านี้นะครับ ค่าที่มี มีผลโดยตรงกับ USD นะครับ ทีนี้ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับ มันมีทั้งคำพูดของประธาน อี ซี บี นะครับ กับตัวเลขที่ออกตามเวลานะครับ อันนี้จะสะท้อนค่าแรก นะครับ อันนี้อันนี้ค่าแรกเลยนะครับไอ้ค่านี้ มันเป็นคำพูดเนี่ยมันมันค่อยๆ อ่า รายใหญ่เขาจะค่อย take action เวลาประธาน อี ซี บี พูดนะครับ มันจะกินเวลาหลายนาทีนะครับ มันต้องตามดู นะครับ ทีนี้ สำหรับคนเทรดน้ำมันคืนนี้เรามีสต็อกน้ำมันด้วยนะ เดี๋ยวค่อยๆดูไปทีละค่านะครับ นะครับ ทีนี้ตอนนี้เลยนะครับ กราฟอ่ากราฟเราดูกราฟกันก่อนเพราะว่าตัวเลขยังไม่มานะครับ ไปดูคำถามพวกเราล่าสุดนะ นะครับ ล่าสุดพูดถึงคุณน้ำชาถามว่าตอนนี้ทองคำยืนเหนือ สองเจ็ดห้าห้า ไม่ได้ใช่ไหม นะครับ ก่อนหน้านั้นนะมีสมาชิกบอกว่าติดเซลล์อยู่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ใช่ไหมนะครับ ก็ก็มีโอกาสถึงอยู่นะ สี่สิบหก สี่สิบแปด นะครับ ทีนี้ลักษณะของการที่มันจะลงมาถึงนะ จากที่ลงลงมาเนี่ยก็อาจจะมีเด้งทีหนึ่งนะครับ ถ้าเด้งน้อยๆก็จะลงมาอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ย มีโอกาสจะต่ำกว่า สี่สิบหก เดี๋ยวเราไปดูภาพล่าสุดตรงนี้กัน นะครับ ก็ที่คุณน้ำชาถามผมก็คิดว่าน่าจะ จากคำถามนี้ใช่ไหมว่าถ้ามันยืนเหนือไม่ได้เนี่ยมันก็จะลงมาต่ำกว่า สี่สิบหก นะครับ ทีนี้ ถ้ามันเรา sell สั้นๆมาเนี่ยให้ sell กรอบใกล้ๆ สองเจ็ดห้าหนึ่ง ห้าสาม ไว้นะ stop loss เหนือ สองเจ็ดหกศูนย์ ซึ่งเป็น high ที่ทำไว้เมื่อกลางวัน นะครับเป็น all time high ด้วยนะครับแล้วก็คาดหวังว่า ที พี ย่อมัน สองเจ็ดสี่สี่สี่ศูนย์ นะให้ถือดู ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับตอนข่าว ยู ดี ออก นะครับไปดูกราฟล่าสุดกันนะครับก็ไปดู อะไรเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับคือตอนเนี้ยกราฟที่เราเห็นตอนนี้มันเป็นกราฟของดัชนี ดอลลาร์ index นะหรือ DXY นะครับถ้าเป็นแบบนี้จะบอกว่าอะไรครับ USD แข็งค่าเนาะ นะครับถ้าเป็นทิศทางลงแบบนี้นะครับ USD อ่อน นะครับแต่ตอนนี้ความยากคืออะไรครับดอลลาร์มันก็แข็ง XAU กลางวันมันก็ขึ้น นะครับถ้ากรณีนี้เอาอยัางไงนะครับ กรณีที่ทั้ง XAU แล้วก็ดอลลาร์วิ่งทางเดียวกันผมก็จะให้น้ำหนักว่า เราก็ควรโฟกัสเทคนิคของ XAU ก่อน นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้เราก็ไปดูกราฟ XAU ตอนนี้นะ นะครับก็ก็ย่ออยู่นะ อ่าทีนี้ลองลองถอยมานะครับอันนี้เป็น time frame สิบห้านาทีใช่ไหมกลางวันเนี่ย มันขึ้นตรงนี้ ย่อลึกเหมือนกันนะแล้วก็ขึ้นไป นะครับคือถ้าดูแนวโน้มเนี่ยกลางวันเนี่ยดอลลาร์ index มันวิ่งอย่างนี้ทองคำวิ่งแบบนี้ด้วยครับแต่ว่าค่ำนี้มันเริ่มจะพักใช่ไหม พอเริ่มจะพักเนี่ย ถามว่า เมื่อกี้บอกว่าถ้ายืนห้าห้าไม่ได้เนี่ยก็จะลงต่ำกว่าสี่หกนะลงแล้วนะ นะครับฉะนั้นก็ถ้าใคร sell มาถือดูก่อนนะ คาดหวังว่าถ้ามันคือแค่ย่อนะครับ สัดส่วนที่มีโอกาสจะย่อถึงเนาะ นะครับถ้ามันลงมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอยู่นี่สี่สิบสาม นะครับถ้ามันยืดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้านะครับหรือสามสิบแปด สามสิบเจ็ด นะครับมันก็จะมองเป็นการย่ออยู่นะครับ ตอนที่เขาขึ้นไปเนี่ยมันทำ swing high swing low ยกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรามองว่าอันนี้คือแนวโน้มที่เป็นแนวโน้มเดียวกันแล้วก็ไอ้ที่ย่อลงมาเนี่ย เราก็พอวัดเป้าหมายย่อลงคร่าวๆได้นะครับ ก็ถ้าเรามองมาทีละโซนนะครับ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบหกสิบแปด นะครับก็มีโอกาสอยู่นะ โซนนี้สามสิบเจ็ดนะครับอันนี้ผมวัด Fibo ชุดใหญ่นะ แล้วก็สามสิบสองอ่ะถ้างั้นก็ใครถือหน้า sell ลองถือดูก่อนนะมีโอกาสจะย่อถึงนะ อ่าเมื่อกี้ถ้า sell มานะครับก็ลองถือดูนะครับแต่ถ้าไม่ได้ของก็ อาจจะต้องรอเขาเด้งนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อย sell ลงมาสั้นๆสันนิษฐานว่าอันนี้ยังเป็นย่อหรือเปล่านะครับถ้ามันคือการย่อ เดี๋ยวสุดท้ายมันกลับไปอีกนะ นะครับ ผมอยากให้เห็นตัวเลขสำคัญก่อนนะสองทุ่ม สี่ห้านะครับ แล้วก็สามทุ่มนะ อันนี้น่าจะตอบอะไรได้มากกว่านี้นะแต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าตามเทคนิคกันมานี่นะครับ XAU นะ time frame สิบห้านาที นะครับมองว่าย่อมาก่อนนะ ถ้าตัวฟิโบนัชชีมันดูซ้อนๆงงๆก็อาจจะเอาไว้ข้างเดียวก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเรา อาจจะตี ซ้อนแล้วก็ ให้ เอามาไว้มันห่างๆกันเนี่ยเราก็พอมองออกนะก็จะได้เป็น อาจจะ ใช้เป็นเกณฑ์ไว้เช็คกันนะว่าไอ้โซนชุดใหญ่มันประมาณไหนชุดเล็กประมาณไหนนะครับเอาเดี๋ยวคร่าวๆก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวถ้าตัวเลขออกอัปเดตทีนะ นะครับอันนี้ ที่ถ้า sell มาก็ถือได้นะ ถ้างั้นก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผู้อื่นผมอัปเดตในกลุ่มแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ XAU USD ภาคค่ำสวัสดีครับ